อ่าวันนี้เดี๋ยวจะพามาเปลี่ยนอ่าน้ำบัวแดงนะครับ ดูดน้ำออกหมดไปสองถังแล้วครับ คือมันไม่ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับกับเกริกเอิกอากในช่องตามดูเกริกนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาเปลี่ยน น้ำบัวแดงนะครับ ที่เพาะไว้ในถังเนี่ยนะครับ พอดีผมเพาะไว้สองถังนะครับ ที่เคยลงคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่า มันเป็นเง่าที่เพาะมาประมาณเกือบสิบครั้งแล้วแหละน่าจะสิบครั้งได้นะครับ แล้วก็ คือมันเก็บไว้นานนะครับ มันไม่ได้เอาไปเพาะอีก ตอนแรกตั้งใจว่าจะเอาลงบ่อธรรมชาตินะครับ ทีนี้ มัน ไม่มีเวลาไปลงสักทีนะครับ ก็เลยลองเอาไปแช่น้ำแล้วเพาะดูนะครับ แล้วก็ ที่แบบลงคลิปให้ดูนะครับ คือมันงอกแล้วแหละ ทีนี้น้ำมันเริ่มแบบ มีกลิ่นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ำกันดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำแล้วก็จะใส่น้ำใหม่นะครับ ทีนี้จะพามาดูวิธีการว่า เวลาเราเปลี่ยนน้ำออกนะครับ จากถังที่เราไม่ได้ ก็คือจะบอกกันว่าถังผมเนี่ยครับ ไม่ได้เจาะรูตรง ไม่ได้มันเป็นลังพลาสติกนะครับ ไม่ได้เจาะรูตรงตูดมันเนาะทีนี้ เวลาเราจะเปลี่ยนน้ำมันจะยากนะครับ ก็ผมก็จะใช้วิธีการโดยนี่ครับ ใช้สายยางนะครับ ใช้สายยางในการเปลี่ยนนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือเราก็จะเติมน้ำลงไปในสายมันเต็มนะครับ แล้วก็ จุ่มลงไปเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเปิด เปิด เปิด ถังดูก่อนนะครับ ว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวจะเปิดทิ้งไว้ทั้งสองถังนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ก็คือ พอดี อ่าเนี่ยมันก็จะมีที่ลอยอยู่เนี่ยครับ ทุกคน เห็นไหมครับ แต่มันก็จะงอกอยู่นะนี่เห็นไหม ถึงลอยแต่ถ้าบีบไปมันแข็งเนี่ยครับ อันนี้คือบีบแล้วแข็งเนาะเราก็เพาะได้นะครับ อันนี้คือบีบแล้วแข็งเนาะเราก็เพาะได้นะครับ มันก็ลอย นะครับ นี่มันเริ่มมันงอกแล้วครับ เดี๋ยวดูอีกถังหนึ่งนะครับ ถังนี้ เนี่ยครับ คือถ้าอยากกินเร็วอ่ะอันนี้เห็นไหมนี่น้ำผมแค่นี้เองนะ ไม่ถึงข้อมือด้วยซ้ำที่ผมใส่นะครับ ก็มันก็จะงอกเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ในกรณีที่เราทำเพาะกินในครัวเรือนนะครับ แต่ถ้าเราทำขายเนาะแนะนำว่าให้ใส่ประมาณกับเนี่ยครับกับเต็มหรือครึ่งถังอะไรนะครับ อ่ เวลาเราขายมันจะคุ้มกับระยะเวลาแล้วก็ ปริมาณของเง่านะครับกับ พวกต้นทุนที่เราลงไปนะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนน้ำกันดีกว่านะครับ นะครับ เอ่อ เราต้องค่อยๆนะครับเดี๋ยวต้นมันจะหักเด้อ ก็เคลียร์พื้นที่ ให้ดีนะครับ เคลียร์หัวมันออกแล้วก็ใส่สายไปเลยดูดออก แค่นั้นเองนะครับแล้วมันก็จะไหลไปนู่นนะครับ ไหลไปอยู่นู่นนะครับ เวลาเราถ่าย เปลี่ยนน้ำนะครับก็ ต้องระวังนิดนึงนะครับระวัง ตัวยอดที่มันงอกออกมาจากเงานะครับมันจะหักได้นะครับ ก็ใส่น้ำหมดไป ดูดน้ำออกหมดไปสองถังแล้วครับคือมันไม่หมดหรอกทุกคนอันนี้คือข้อเสียของถังที่มัน คือเราไม่มีรูจริงๆเราเจาะสามารถเจาะรูตรงตรงข้างล่างตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ถอดจุกออกเวลาที่เราจะเปลี่ยนน้ำอันนี้ก็คือมันก็จะง่ายแล้วพวกคราบพวกโคลนต่างๆนะครับที่มันมีอยู่เนาะมันก็จะไหลลงไปข้างล่างทำความสะอาดได้ง่ายแต่นี่คือผมใช้สายสายยางดูดออกเนาะ นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูช้าๆ ภาพมันอาจจะสั่นไปหรืออะไรยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่าอันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เนาะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่น้ำ ใส่น้ำนะครับเติมน้ำเข้าไปนะครับ โอ้โหน้ำไหล ทุกคนเห็นไหมเห็นไหม คือ อันเนี้ยผมมาใช้น้ำโอ้มันร้อน เดี๋ยวมันมันตายมันลวก เดี๋ยว อ่าได้แล้ว ทุกคน ทุกคนครับ อันนี้นี่คือผมใช้ ใส่น้ำที่ จากก๊อกน้ำเลยนะ เปิดใส่เลยอันนี้คือน้ำผมใช้น้ำประปานะครับผมไม่ได้พักเลยนะก็คือใส่เลยทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ มา โอ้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 เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หักก่อนจะเห็นไหม จะเห็นไหม อ่าเดี๋ยวขยับให้ใกล้ๆนะครับ อาจจะสั่นนิดนึง อย่าว่ากันเด้อ นี่ ผมเปิดใส่อย่างนี้เลยนะทุกคน เพียงแต่ว่าเราก็ใส่มันต่ำสุดเนาะ คือ เวลาเราใส่น้ำอ่ะทุกคน พยายามให้มัน เบาบางที่เบาที่สุด เพราะว่าป้องกันตัวเนี้ยนะครับ ป้องกันต้องป้องกันยอดนะครับ มันหักนะครับ นะก็เปิดใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนครับเสร็จแล้วครับ ก็วันนี้นะครับ พาดูของอาการเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำนะครับ เทคนิคของการถ่ายน้ำบัวแดงนะครับสำหรับถังที่เป็นถังพลาสติกแบบนี้นะครับ ที่ไม่ได้เจาะรูเนาะไม่ได้เจาะรูตรงก้นนะครับ มันเปลี่ยนถ่ายยากนะครับ ก็พาดูแล้วนะครับ ยังไงนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ที่รับชมด้วยนะครับ ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ แล้วก็เยอะมากนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆนะครับ ยังไงนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ